ครับผมอ่าขอสวัสดีสมาชิกทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ขอใช้เป็นภาษากลางนะครับนะเผื่อมีสมาชิกต่างจังหวัดได้ ดูคลิปนี้ด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามปางปูเลาะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับเป็นกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล แมตช์ กระชับมิตรนะเปิดสนามเป็นทางการของสนามฟุตบอลปางปูเลาะนะฮะก็เป็นบุฟเฟ่ลิ้นจี่ด้วยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกที่มา ร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยฮะเริ่มต้นตั้งแต่ ฝั่งหนองบัวลอยนะครับผมเชียงแสนนะครับนี่ แล้วก็มีของปางปูเลาะแล้วก็มีบางท่านที่ใส่เสื้อของปางปูเลาะนะเป็นพวกป้าๆจากเชียงแสนนะครับโอ้โหนี่ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะฝากขอบคุณไปถึงประธานตีศักดิ์ด้วยนะครับผมอ่าที่ให้พวกป้าๆเข้ามาด้วยนะแล้วก็หนองบัวลอยนี่ก็พระหลวงสุภาพนะเดี๋ยวหลายๆท่านคงจะได้รู้จักสนามหนองบัวลอยมากขึ้นในเกม G โฟกแน่นอนนะฮะ แล้วก็นี่ครับป่ากล้วยครับนี่พระหลวงกมลครับขอบคุณมากนะครับที่มา ร่วมงานในวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ มีจากอำเภอพานนะฮะอ่านี่ท่านนายก ณรงค์นะครับอ่านี่คือเป็นสมาชิกใหม่ของเชียงรายเลยนะฮะแล้วก็ ฝั่งนี้เห็นไหมเอ่ย อ่าหนองเลงทรายครับนี่วันนี้เราให้อ่าช่างเปานะฮะกรมช่างกรมชลประทานนะที่ตอนนี้เราพัฒนาขุดลอกหนองเลงทรายอยู่อ่า ช่างเปานะฮะเป็น วิศวกรที่ดูแลในการขุดลอกด้วยและเดี๋ยวเราจะมีสนามฟุตบอลที่หนองเลงทรายด้วยแต่อุบไว้ก่อนนะ ว่า จะเป็นยังไงแต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าทำได้นะฮะ ที่หนองเลงทรายจะมีสนามฟุตบอลที่ ยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะ สอง สองพันสองร้อยเมตร ไปซอยเอาแล้วกันว่าจะทำสนามฟุตบอลได้กี่สนามนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับ อ่าตอนนี้ครับกติกาง่ายๆวันนี้ผมมีอ่าน้องๆที่เป็นคณะกรรมการอยากให้แนะนำตัวให้กับสมาชิกได้รู้จักก่อน น้องๆกลุ่มนี้นะครับเป็นเยาวชนที่อยู่บนปางปูเลาะผมอยากจะสนับสนุนให้มีรายได้พิเศษในเรื่องของการจดสกอร์ในการทำงานกับ G โฟก ด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ น้องๆแนะนำตัวทีละคนครับเชิญด้านหน้าน้องสาวกันเลยแล้วแนะนำทีมด้วย อ่า ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยครับผม เมื่อกี้ผมตกหล่นทีมไหนไปบ้างวะเนี่ย
ใช่ฮะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อจะได้สาธิตกติกา
หนู ชื่อสานะคะ เป็นกรรมการ คนแรกค่ะ จะเป็นประธานค่ะ
อ่าอ่าต่อเลยครับต่อเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อปอยนะคะ เป็นกรรมการคนที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเดียนะคะ เป็นกรรมการคนที่สาม
อ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อครีมนะคะ เป็นกรรมการคนที่สี่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อพลอยนะคะ เป็นกรรมการคนที่ห้าค่ะ
โอเค อ่า ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องสาเป็นคนปล่อยตัวกวนแรกเลยนะ แต่ อยากจะให้ใครมาอยู่ในกวนที่น้องสาตัดสินในรอบแรกชี้ตัวเลยขอ คละชายหญิง
ถ้าชายหญิงคือผสมกันได้เลย
ใช่คละชายหญิงรอบแรกทุกคนจะต้องแข่งกับตัวเองกับสนามนะครับเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด นะครับยี่สิบห้าอันดับเท่านั้นที่จะได้เล่นรอบต่อไป อ่ะเดี๋ยวถ้ากรรมการ เรียกใครแล้วนะฮะให้ไปนั่งที่แถวที่หนึ่งครับแล้วก็ สัมภาษณ์ได้เลยว่า พวกป้าป้าพี่ๆลุงๆชื่ออะไรเขียนให้ชัดเจนเพื่อกรอกคะแนนแล้วเดี๋ยวเราจะให้แนะนำตัวสมาชิกตอนที่ปล่อยตัวนะฮะว่าสมาชิกจะมีใครมาร่วมกิจกรรมบ้างจากทีมไหนด้วยนะฮะ อ่าเป็นการฝึกร่วมกันนะฮะวันนี้ผมบอกว่าผมก็ฝึกผมเหมือนกันยังไม่เคยจัดนะน้องๆก็ยังไม่เคยจัดอ่ะขอเชิญน้อง สาเลือกเลยว่าจะเอาใคร อ่า ขอ หนองบัวลอยยกมือขึ้นครับหนองบัวลอยยกมือขึ้น มาสองคนอ่าเอาหนองบัวลอยกับเชียงแสนยกมือขึ้นครับเพราะว่ามาด้วยกัน เชียงแสนกับหนองบัวลอยอ่าเลือกมาเลยครับหนึ่งคน
คนแรกเลยค่ะ
อ่า อ่าสีเหลืองนี่เอาด้วยนะเพราะว่า อ่ามาด้วยกันขอขอหนองบัวลอยกับเชียงแสนขอสองคนแล้วกันเพราะว่ามามาด้วยกัน โอเค เพราะว่าน้องๆยังไม่รู้จักใครมีฝีมือมากฝีมือน้อยไม่รู้นะปกติเราจะใช้การจับสลากนะฮะ อ่าเชิญเลยครับคนแรกครับ อ่าต่อไปครับ ต่อไปเป็นทีมเอ่อพานครับยกมือครับพาน อำเภอพานครับอ่าเลือกเลย
คุณลุงที่ใส่แว่นตาดำเลย
อ่ามาแล้วครับนี่เลือกประธานเลยนะครับ อ่าต่อไปครับ หนองเลงทรายครับหนองเลงทราย ยกมือครับยกมืออ่าช่างเปาเลยครับเนี่ยคนแรกเลยโอ้โหนี่
เชิญนั่งด้านนี้ก่อนนะคะ
อ่าเชิญนั่งด้านนี้ก่อนโอ้โหช่างเลือกนะเนี่ยเลือกเอาหัวหัวไปทั้งนั้นเลยสุดยอดนี่อยู่เป็นอยู่เป็นนะอ่า เดี๋ยว เชิญน้องสาครับ ขอข้อมูล เอาเลยอีกคนนึง อ่าขาดอะไรเอ่ยปากกล้วยปากกล้วยครับปากกล้วย ยกมือครับอ่าปากกล้วย อ่าเชิญครับอืม อ่าเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเชิญน้องสาไปถามข้อมูลเลยอ่าต่อไปคนที่สองใครจะเป็นกรรมการ คนสอง โอเค อ่าทีนี้เราเอา เราเอา พานขึ้นก่อนยกมือครับพาน อ่าเลือกเอาคนไหนครับ
คุณป้าที่ใส่แว่นก็ได้ค่ะ
นี่อ่าเชิญครับ ขอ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 อนุญาตฝั่งนี้ขยับมาฝั่งนี้ก่อนได้ไหมครับขอเดี๋ยวจะได้เห็นกวนชัดเจนครับอ่าจะได้เห็นกวนชัดเจนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต จัดกวนก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนแข่งครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ